โดนปะ เข้าจุดอยู่ โอ้ยปลานี้ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เหมาะกับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและคนโลกสวย ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำแก่เด็ก ส่วนคนโลกสวยควรกดออกจากวิดีโอนี้ เพราะนี่คือวิถีของการหาปลา ต้อม ฟิชออน อืมนั่นไงแดดออกแล้ว ก็สวัสดีครับต้อม ฟิชออนนะครับผมวันนี้ผม มาที่อำเภอน้ำโสมนะครับ จังหวัดอุดรนะฮะกลับมาที่บ้านก็เลยแบบมาดูหมายนี้ฮะหมายนี้ผมเคยมาฝึกยิงฮะสมัยหัดยิงปลาแรกๆฮะ ที่เจอ แม่เจ้าถิ่นสองคนนั้นก็เลย ไปทักนะครับ ว่าเขายัง ให้หาอยู่นะครับ แม่ก็ก็ไม่ได้ห่วงนะเพราะว่าแม่ก็หาอยู่นี่น่าจะหลายปีนะฮะเดี๋ยวมาตกปลานะครับ อ่ะ นี่ฮะ แรกครึมๆนะนี่แดดเริ่มออกแล้วฮะ ก็จะหาต้นไม้ปีนสักหน่อยฮะ พอมีปลานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์กันฮะนานๆกลับมาบ้านทีฮะ อู้ยลูกปลาเต็มเลย ขึ้นอยู่กลางน้ำครับผม มองเห็นไหมเนาะแดดไม่มี โอเคครับเดี๋ยวขึ้นต้นไม้กันฮะ โอ้โหอนุญาตนะครับ
ตัวบักไงเลย ผมมีปืนผายิ่งกว่าถือมันรุ่นพี่
อ๋อ
สองว่าแพ้ตัว
เขาทางไหนเนาะครับ
เขาหนาไปดูพี่
เขามาเลยค่ะพยานะ
ไหว
อัดวะ
เอาครับเจ้าของบ้านอนุญาตแล้วครับ เราจะรออะไร
ยางมันบอกว่าทางนี้ผมบักไงเลย จะเศร้าแห้งหลายครับ
อ๋อครับ
มันขึ้นเนาะเป็นมูเป็นมูเลย ย่างว่าผมเหรอครับ บึกสลาย
มันเป็นตัวยังไงเนาะ เดี๋ยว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  อ่ะ ขึ้นยาก่อนนะครับ พอดีนะเขาเห็นก็เลยบอกให้มายิงที่สระนะครับ เดี๋ยวเดินดูก่อน ไปแล้ว ที่ขึ้นขาวๆแล้วลงอีกแล้ว เป็นเงาเงาแล้วไปไหนแล้วล่ะ ไหนล่ะเห็นแวบๆเห็นแล้ว ใช่ไหมนะ ป่าอะไรวะเนี่ย ป่าอะไรวะ โดนปะ โดนปะ โดนอยู่ครับ งาบปะงาบอยู่ โอ้โห อาสะนะฮะดีนะเขาเห็นผมมายิงปลาข้าง เรียกให้มายิง โดน ไม่รู้ปลาอะไร เป็นลางๆเลย ฝ่ามือนี่แหละครับ
จ้ะป้าดมึงไฟขึ้น
เข้าจุดอยู่ โอ้ยปลาไอ้นี้ปลาจีน
ตัดเลยทุกพี่ เรากินก็ ต้องยัด ปลาบึกป่ะ
ปลาจีนครับ
ตัดเลย
น่าน
ขอถึงได้เลยพี่ ละเอียดแต่จัดจานเลย
<laughs> เข้าหัวเลยครับอุ้ยหมดกัด
ขอทาไปกินมันเป็นแว่นตานะแว่นตา
นี่เลยฮะ ลองเบิง โพลาไรท์ตัดแสง นี่เจ้าของบ้านนะครับ
โอ้ สมมติว่ามันใหญ่เห็นเนาะ
ครับผม <laughs> ต้องมีฮะของมันต้องมี
จัดเลยเลยพี่มันได้ลาบไปกินซะ
โอ้นัดแหลกเข้าจุดครับอ่าหมันหมานครับปลาสะด้วยครับ
ไม่ได้เปิดหลายปีแล้ว
<laughs> อืม ว่าไงครับ ไม่ไงลูกอืม ขี้เล่นหรอขี้เล่นขี้เล่น หอมยิงหอมเลย หืม เห่าเป็นบ้างไหมเราเนี่ย เห็นแบบหายไปละ โดนไหม น่าโดน ไม่โดน ยิงยากนะครับผมมุมต่ำนี่บอกเลยว่ายิงยากมาก ไม่โดนอีกแล้ว โดนไหม ใส่หลอกตาดิตัดลึกเลย ไม่โดน เห็นแต่ลางๆ ติดเซฟ โดน โอ้ไม่โดน จังหวะแรกครับ กำลังขึ้นสวยติดเซฟ ข้ามหลัง กดหัวสั่นเลย ลืมปลดเซฟครับ มาแสงไม่มีแล้วครับ ยิงยากละเดี๋ยววันหลังเราค่อยมาขออนุญาต นะเขา ยิงใหม่นะครับผม สรุป โบเบ้แต้มเดียวครับพลาดไปสามสี่ทีอยู่นะ ยิงยากครับมุมมันต่ำด้วยแล้วก็แสงเริ่มไม่มีนะฮะ ต้องหาบันไดมาตั้งขึ้นสักหน่อยตัดน้ำยากหน่อยนะ อ่ะไม่เป็นไรฮะ ปลาสะยังไงก็อยู่นี่นะฮะ มา ไปบอกน้าเขาก่อน ได้เพิ่มเลย ยิงปลาก็ไม่โดน
เอาเบอร์ไอ้ไปเลยผมจะเซาอันเอาปืนนำ
ศูนย์แปดศูนย์
ครับผม
สี่เก้าสอง
เดี๋ยวนะ ศูนย์แปดศูนย์สี่เก้าสองครับผม
หกเก้าสามห้า
หกเก้าสามห้าครับ
ครับชื่อต้อมครับ ลืมออ่าง
อืมแต่หมุนปลาให้แล้วอาบน้ำแปดเที่ยละ เอาลง
ขอบคุณครับเดี๋ยวมื้อหน้ามา รบกวนไหมครับ <laughs> ครับผม
ครับครับครับมาโลดได้
ซ้อมเป้าซ้อมเป้านะครับผม น้องนาเขา ให้มายิงสระตอนแรกว่าจะยิงข้างนอกนะฮะ สระใหญ่นู่นสระสาธารณะไอ้นาบอกว่ายิงที่สระผมครับปลาเลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้ทำบ่อตกปลานะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม วันนี้เออ วัน วันนี้พลาดสามสี่นัดเลยนะฮะ ส่วนใหญ่ก็เป็นปลาส่งปลาจีนนั่นแหละครับผม แสงไม่ค่อยมี อ่ะพบใหม่คลิปหน้านี่หลับเกาะสวัสดีครับ อืม หลับแล้ว เอ้า ไปด้วยกันไหม ฮะ ไปด้วยกันไหม <laughs> ป่ะแต่ที่หน้า ปิกบ้านกันเถอะ โอ้สบายปันแมว ยิงไม่โดนสามสี่ที
น้อง